เดี๋ยวมันได้
สวัสดีครับ FC แฟนช่อง มื้อนี้น้าเมามาหาหมอรวยนะครับ มื้อนี้เป็นวันศีลใหญ่ เพิ่นก็สิมาให้โชคพี่น้องเด้อนะครับ
มื้อเด้อ บอกเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้
หมอรวยถืกเลขบ่งวดนี้ นั่ง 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 ไปไส
ถืกเลขด้วยนะ บอกเดี๋ยวเสียงปังแลก็
เออ จะให้ตัวใดเลข
เออ มองไหม เออ มันมาถึงกูอย่างนี้ นี่คือว่าตายนี่ตาย อย่างที่เขา เออ ไม่ก็
ครับ แล้วก็สิเว้าดูจักหน่อยเด้อนะครับ มื้อนี้วันศีลใหญ่นะครับ วันศีลดี เพิ่นมาหยังพุ เดี๋ยวลองถามเพิ่นเบิ่ง เฮียเมาเฮ็ดหยังเฮียเมา
เออ เขาใส่ผู้หยังนี่ต้องมี ต้องอะไร ใช่ละ 30 บาท น้ำมันขึ้นไป น้ำบ่ไหล มันเป็นหนึ่งมัน เออ เดี๋ยว
เฮียเมามาเฮ็ดหยัง
มาขอเงินในเทื่อนี้ละ
ขอจักบาท
ขอ 30 บาท
ขอ 30 บาท
เออ คันคือก็ยังจังเลยที่จะขายน้องเนี่ย เอาลูกที่ เออ คืออยู่ กูเรียนคือนี่ เออ
ขอ 30 บ่
ขอ 30
แล้วเลขให้ตัวใดเลข
เลขให้ 431
431
ที่จะเพิ่งเป็นยังไงจับ เออ ดี
มื้อนี้เฮียเมามาแต่ไส
มาจากห้วยขวางสิไปนาไม้ไปไหนนั่น เนี่ย เออ คือผู้สั่ง
มื้อนี้วันศีลใหญ่นะครับ น้าเมาให้ 431 เด้อพี่น้อง กับขอเงิน 30 บาทนะครับ ก็เป็น เพิ่นอาจจะมาให้โชคนะเฮาก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเพื่อนบ้าน อาจจะเป็นห้าไหว้ห้าน้อยไปสั่งก็ได้นะครับเนาะ นะครับ
โอ้ยมันดีมัน มันนี่พี่นี่
จะไปซื้อหยัง
ไปซื้อแจไหม
ฮะ
แจ แจนี่ไม่ใช่หรอก
ซื้อแตง โอ้
เออ เจ้าอย่างนี้
ไม่โชคหมอรวยบ่
เออ หมอรวย นั่นแหละแม่ที่เป็น 56 นี่บ่ถือ
วันศีลใหญ่นะครับ มื้อนี้วันศีลใหญ่นะครับ เป็นมื้อศีลใหญ่ หมอรวยก็เพิ่นเลยมาหานะครับ ก็เลยมาเว้าเล่นนำน้าเมา เพิ่นส่วนใหญ่เพิ่นเคยให้นะครับ เพิ่นเคยขอเงินนี่ล่ะ มื้อหนึ่งแล้วมาขอเงินมาเลย แล้วมาขออัน 30 บาท เอ้า เพิ่นยังบอกผมเคยขอ 30 บาทจักเทื่อวะ มื้อนั้นออก 30 อีหลีแหม
เถื่ออีหลีอยู่
เด้
ดีอยู่ ถึงดีอยู่ ตัวมันเสียมันหลายเลย นี่หนังนี่ก็เลย
ถึงว่ามื้อนี้ขอตั้ง 30 แล้วมื้อนี้แปลกไง
เออ
เอาหันมาพี่ เฮียเมาหันมาพี่ เออ
บ่ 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 บ่
สิไปไส สิไปไส
บ่ไปไสเลยเนาะ
นั่งนี่ นั่งนี่ละ เออ เว้ากันดีๆก่อน
ดีหมดอยู่หอย เราเอ้ย
มื้อนี้วันศีลใหญ่นะครับ
ยังเขากี่ปีอยู่บ่
วันศีลใหญ่ เพิ่นก็สิเว้าดูจักหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นก็สิขอเงินไปซื้อขนมซื้อแนวกินแต่บุนะครับ แต่ว่าก็บ่แน่นะครับ ว่าเพิ่นจะให้โชคก็ได้ เพิ่นเคยขอเงินหมอรวยนะครับ เพิ่นมาทีแรกมันเพิ่นเว้า 40 นะครับ เพิ่นว่าขอเงิน 40 บาทนะครับ คำแรกที่มาบ้านหมอรวยนะครับ เพิ่นว่าขอเงิน 40 บาทนะครับ แล้วเลยมาขอใหม่ เลยเว้าใหม่หั่น แล้วว่า 30 นะครับ แต่ว่าขอเลขเพิ่นว่า 3431 นะครับ ก็เป็นแนวทางของน้าเมา เพิ่นสับประกอบ นี่สับประกอบยังเขาเฮ็ดเพราะเขา
เออ เขากวางไว้เลยล่ะ
เอ้ย
มันหยาบเพิ่นบอกคือมือ
มันหยาบบ่
หยาบ มันหยาบ
เมาก็โห
เออ คือบ่รู้ ว่ามันแบบมีคุณค่ามันก็
ให้เลข ให้เอฟซีถือนำเด้อ เลขมันเนี่ย
เออ
ให้เอฟซีถือหลายได้เงินใช้เด้อ
เออ เอ้ย เข้ามือ เข้ามือ มันอย่าง
ก็เป็นนะครับ วันศีลใหญ่เด้อพี่น้อง หมอรวยก็ว่าสิบ่ลงดอกนะครับ แต่ว่าเป็นวันศีลใหญ่นะครับ ก็เลยต้องถ่ายไว้หามันเป็นเพื่อนบ้านนะพี่น้อง เพื่อนบ้านก็ได้นะครับ อาจจะเป็นหวยฮานอยก็ได้ อาจจะเป็นฮานอย เป็นมันสิละพี่น้อง ก็บ่แน่คือกันนะครับเนาะ
ไงตัวคือมือ
มาคำแรกเพิ่นบอกว่าหมอรวยก็
เรื่องไปขับเตียงแล้วใบก็
ลองฟังเด้อพี่น้องนะครับ หาเป็นโชคนะครับ
เสียงเพลงบ่คืออยู่
<laughs> เนี่ยเมา
ฮะ
ใหญ่เด้อนะครับ วันนี้ก็
ที่เป้ไป
อาจจะให้โชคเฮาก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเอาเงินให้เราใส่เด้อพี่น้องนะครับ
มันเอา
เราก็สิกลายไปกลายมาก็สิแวะเฮียนหมอรวยประจำครับ ถ้ามักจะขอโชคได้แล้วนะครับ น้ำมัน 20 บาท ไปแล้วครับ ไปนะครับ อาจสิมาให้โชคเฮาเนี่ยล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ ไปแล้วครับ วันศีลใหญ่เพิ่นก็ขึ้นจักหน่อยเด้อน้ำเมานะครับมื้อนี้ เพิ่นขึ้นจักหน่อยนะครับ เป็นเรื่องปกติของเพิ่นนะครับ วันศีลใหญ่ก็สิขึ้นหลายมื้ออยู่นะครับ ช่วงนี้ ให้บ่ขึ้นก็โดนเติบนะครับ เพิ่นปกติเพิ่นก็สิไปหารับจ้างเฮ็ดงานนะครับ ให้เพิ่นว่าปกติเพิ่นก็สิย่างไปย่างมานี่แหละพี่น้องนะครับ ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ 431 หมอรวยได้ยินจากปากเพิ่นนะครับ มาทีแรกก็ขอ 40 บาท แล้วก็ถามใหม่เพิ่นว่า 30 นะครับ ขอ 30 แต่ว่าเลขบอกตัวเดียวเด้อนะครับ เลขบอกตัวเดียว 431 นะครับ เป็นแนวทางของน้าเมาคนพิเศษในงวดนี้ ก็ลองตามกันเด้อนะครับ กับเป็นแนวทางดีๆของน้าเมาคนพิเศษวันศีลใหญ่ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่น้าเมาให้โชคเข้าในงวดก่อนนะครับ เป็นคลิปวันพระนะครับ รู้สึกว่าเมื่อนั้นนะครับหมอรวยไปตามเพิ่น เพิ่นบอกนะครับว่า 064 นะครับ หมอรวยก็ได้ยินชัดเจนเด้อพี่น้องนะครับ ก็เลยเอาลงให้พี่ให้น้องนะครับ ให้ FC ได้รับชมกัน ก็ออก 64 จริง ๆ นะครับ ออก 46 นะครับ แนวทางของน้าเมาเพิ่นก็เป็นคนพิเศษนะครับ มักจะให้โชคนะครับ วันศีลใหญ่นะครับ บ่วันศีลใหญ่กับวันธรรมดาที่เพิ่นขึ้นแฮงๆ นะครับ น้าเมาเพิ่นมักจะมาหาหมอรวยนะครับ มื้อนี้ก็ขออนุญาตลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นวันศีลใหญ่นะครับ วันศีลใหญ่ถ้าเขามักจะแม่นเด้อพี่น้อง ก็เลยต้องเอามาลงนะครับ ให้บ่ลงมื้อนี้ ถ้าเป็นลงวันธรรมดาก็บ่มั่นใจนะครับ มื้อนี้หมอรวยก็ขออนุญาตเอาลงเป็นวันศีลใหญ่นะครับ ของน้าเมาในงวดนี้นะครับ ก็เลยต้องมาถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้รับชม สำหรับแนวทางของน้าเมาคนพิเศษนะครับ เลขเพิ่นก็เคยเข้านะครับ เข้าทางอันเลขเวียดนามนะครับ เลขทางเมืองพี่ละพี่น้องฮานอยนะครับ บางสิ่งบางอย่างเฮาก็เว้าตรงๆ บ่ได้นะครับ เพราะว่าก็สิผิดกฎนะครับ ทางรัฐบาลเพิ่นนะครับ บ่อยากสนับสนุนการพนันเด้อพี่น้อง เฮาก็สนับสนุนแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เฮาอยากแวะเวียนทางไปเที่ยวทางเวียดนาม ทางฮานอยก็ได้นะครับ ทางลาวนะครับ ไปเที่ยวฝั่งลาวก็ได้คือกันนะครับ สำหรับแนวทางของน้าเมาคนพิเศษนะครับ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะครับ เป็น 431 นะครับ แล้วก็เพิ่นขอเงินหมอรวย 30 บาทกับ 40 บาทนะครับ มาคำแรกเลย เพิ่นขอ 40 บาทนะครับ ของน้าเมานี่ส่วนใหญ่เขาต้องยึดตามคำขอแรกๆ ของเพิ่นนะครับ เช่น ขอ 40 บาทนี่ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ กับ 30 แล้วก็ 3431 นะครับ เป็นเลขของน้าเมานะครับ ในงวดนี้และเลขเพิ่นเว้าลอยๆ ไปนะครับ เฮาก็อาจจะซื้อก็ได้ บ่ซื้อก็ได้ แล้วแต่ความมักความชอบของส่วนบุคคลนะครับ หมอรวยก็เป็นเพียงแค่นำเสนอแนวทางบางสิ่งบางอย่าง บางส่วนให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ เอฟซีบางคนเพิ่นฟังดี เพิ่นได้ยินชัดๆ งวดก่อนเพิ่นก็ท้วงอยู่นะครับ ว่าน้าเมาเว้า 14 ตลอดนะครับ จะมีคำว่า 14 ทุกคลิปนะครับ กับสำหรับการฟังของเอฟซีแต่ละคนบ่คือกันนะครับ ก็ลองฟังซอยกันนะครับ มื้อนี้หมอรวยก็ถ่ายได้บ่หลายนะครับ ก็ลองตีซอยกัน แปลซอยกันนะครับ สำหรับแนวทางของน้าเมาคนพิเศษ ก็รับชมนะครับ ตามความพอใจนะครับ ตีตัวใดก็ลองนะครับ แต่ว่าตามหมอรวยสัมภาษณ์มาทุกครั้งนะครับ เลขหมอรวยถามใหม่ๆ มักจะออกนะครับ ถามปั๊บนี่เพิ่นเว้านี่มักจะออกนะครับ ให้เว้ายาวไปเฮาก็สิบ่ค่อยออกนะครับ ส่วนแรกจะเป็นคำแรกๆ ที่เฮาถามเพิ่น เพิ่นบอกนะครับ มักจะออกประจำเลยนะครับ เด้อนะครับ เอาลองเบิ่งพี่น้องนะครับ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ สำหรับแนวทางของน้าเมาคนพิเศษนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมา เป็นกำลังใจให้ทางช่อง กราบสวัสดีนะครับ